สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าวช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆไว้คอยต้อนรับคุณนะคะ หากไม่รู้จะกินอะไรดี ให้เปิดมาที่นี่นะคะ ช่องครัวนานา และคุณจะได้ไอเดียในการกลับไปทำกับข้าวที่บ้านของคุณนะจ๊ะ ตอนนี้บ้านใครบ้านมันนะจ๊ะ อย่ามาบ้านพี่เด้อนะคะ มาเยี่ยมเยียนกันแค่ในช่อง YouTube ก็พอนะคะทุกคนนะ ก็วันนี้พบกับเมนู ป่นนะจ๊ะตำป่นนะคะ แต่เป็นป่นแห้งนะทุกคน แล้วก็เป็นป่นปลาซาบะย่างนะจ๊ะ อันนี้ปลาย่างนะจ๊ะ ไม่ใช่ปลาเผา <laughs> มันจะดำไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะไอ้ตรงส่วนที่มันไม่โดน ไม่ไหม้นะคะ เพราะว่าถ้ากินตรงผิวที่ไม่ไหม้เข้าไปมันจะเป็นสารก่อมะเร็งนะจ๊ะนะคะ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ปลาซาบะนะจ๊ะ อันนี้ คือเราใส่ไม่หมดอยู่แล้วนะคะทุกคน แต่คือปลาซาบะนี่ซื้อมาทานกับน้ำจิ้มนะคะ ซื้อที่เขาย่างมามันกินเหลือนั่นเองนะคะทุกคนก็เลยเอามาดัดแปลงอีกเมนูหนึ่งนะจ๊ะ อย่าว่าครัวนานานะคะ เพราะตอนนี้เราต้องยุคประหยัดนะคะ ใครที่สามารถประหยัดอะไรได้หรือว่าอะไรที่ มันเหลือจากเมนูก่อนหน้านี้ก็เอามาดัดแปลงเป็นกับข้าวนะคะ อร่อยได้อีกนะคะทุกคน และก็ประหยัดด้วยนะจ๊ะ ต้องปรับตัวในยุคโรคระบาดสองบาทนี้นะจ๊ะ นะคะ โรคระบาดเดียวไม่ใช่แล้วตอนนี้ระบาดเยอะกลายเป็น สองสามบาทสี่ห้าบาทไปแล้วนะคะทุกคน นะคะ อันนี้ก็ ทานเหลือนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูอีกข้างหนึ่งนะจ๊ะ แป๋วนะคะคือกินไปแค่นี้เองนะทุกคน นะมันเสียดายนะคะ ก็ เราเคยทานแต่ป่นปลาทูนะจ๊ะ เปลี่ยน บรรยากาศมาทานป่นปลาซาบะมั่งนะจ๊ะ วันนี้ก็จะทำเป็นรูปแบบของป่นแห้งๆนะคะ ส่วนผสมก็คือปลาซาบะที่เห็นนะคะ แล้วก็ มีข่านะคะ ข่าประมาณหกแว่นนะ นี่ข่าแก่นะทุกคน แล้วก็ หัวหอมแดงสิบ สิบกลีบใหญ่ๆประมาณนี้เนาะ แล้วก็ กระเทียมไทยประมาณแปดกลีบนะคะ พริกจินดาแห้งยี่สิบห้าเม็ดนะจ๊ะ และที่ห่ออยู่นี่ดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะกะปิจ้า กะปินะคะทุกคน กะปิเอาไปย่างจ้าหอมๆเลย เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ โชว์อยู่นี่แหละนะคะ แต่ว่าเอาไปย่างนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เมนูนี้นะเราไม่ ละลายน้ำเนาะเป็นป่นแห้งๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากเอาข่า และอื่นๆไปคั่วก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มาคั่วข่ากันนะจ๊ะ ตามด้วยหอมแดงจ้า คั่วจน หอมแดงกับข่าเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก็ใส่ กระเทียมลงไป เพราะว่ากระเทียมก็จะหัวเล็กกว่านะคะ ก็เลยคั่วทีหลังนะคะ คั่วต่ออีกหน่อย ตามด้วยพริกแห้งนะจ๊ะ เมื่อใส่พริกแห้งลงไปแล้วต้องคอยระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพริกจะไหม้นะ นี่ก็ใกล้จะเอาขึ้นได้แล้วนะคะทุกคน เอาขึ้นได้แล้วจ้า อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็มาตำกันเลยนะจ๊ะนะเริ่มจาก เราใส่ ข่าคั่วของเราไปก่อนนะจ๊ะ ตำจากสิ่งที่แหลกยากที่สุดก่อนนะคะทุกคน ส่วนปลาซาบะของเราก็แกะเป็นชิ้นๆไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ มาตำเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องพับเพียบเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ งามอย่างไทยนะ แม่สอนไว้นะจ๊ะ อย่าโฟกัสที่สากกระเบือนะจ๊ะ สากกระเบือหักรู้อยู่จ้ะ แต่ยังไม่ได้ซื้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดวายนะคะทุกคน ตลาดปิดนะจ๊ะ แล้วก็จะสั่งออนไลน์ก็ไม่มีใครขายสากกระเบือจ้า นะ ก็หายากนะจ๊ะที่จะขายสากกระเบือออนไลน์นะทุกคน โอเคค่ะ เรามาตำกันเลยจ้า เอาเมื่อข่าแหลกดีแล้วนะ ก็ใส่หัวหอมลงไปเลยจ้า ถ้าหอมหัวใหญ่มากก็ผ่าครึ่งซะก่อนก็ได้นะคะ หอมกระเทียมใส่ลงไปเลยจ้ะ มีหัวหอมกระเด็นออกมานี่นะจ๊ะ มัน หอมก็ยังไม่ตายนะจ๊ะ อ่ะเสร็จแล้วนะ ไม่ต้องรอให้แหลกมาก ใส่พริกขั่วลงไปเลยจ้า เดี๋ยวไปพอไปตำไปมันก็จะแหลกตามๆกันไปเองนะจ๊ะ พอเริ่มแหลกแล้วเราก็ใส่ กะปิลงไป แล้วก็ตำต่อจ้า อ่าแล้วเราก็ใส่ปลาซาบะย่าง ของเราลงไปนะจ๊ะ อันนี้ปลาซาบะย่างดำๆเลยนะจ๊ะ <laughs> ก็คือปลานะปลาย่างกินเหลือนะคะ แล้วก็เลยไปย่างเพื่ออุ่นซ้ำ มันก็เลยผิวไหม้ดำๆเกรียมๆนะจ๊ะ แต่นี้ก็ แกะเอาแต่เนื้อในมันที่ไม่เห็นผิวดำๆแล้วนะจ๊ะ พี่นานาจะตั้งเมนูนี้ว่า ตำป่นปลาไว้ทุกจ้า <laughs> เพราะว่าเราย่างมันจนดำเลยนะจ๊ะทุกคน เอาใส่ลงไปจ้า ไว้ทุกข์ให้ใครหรือเปล่าก็ไว้ทุกข์ให้ตัวเองนั่นแหละจ้า เอาเคสนะจ๊ะทุกคนจะได้อายุยืน ใกล้จะเสร็จแล้ว หิวข้าวมากมาย ก็มันคอยเขี่ยนะคะ โอ้ยนี่นะทุกคน เวลาตำป่นนะคะ ต้องระวังก้างด้วย ถ้าเอาก้างออกไม่หมดนะคะ แต่นี่เขาเป็นก้างใหญ่เนาะ ปลาซาบะก็ เลยเห็นง่ายหน่อยนะคะ ระวังก้างจะติดคอนะจ๊ะ ก็พยายามใช้ใช้ช้อนนะคะคนนะให้ กะปิกับ พริกอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ากันให้ทั่วนะคะทุกคน ไอ้ที่กลัวอะไรก็คือกะปินะมันไม่ มันไม่ทั่วกันนะแล้วมันจะแบบกลายเป็นเค็มอยู่กระหย่อมเดียวอะไรเงี้ยนะคะทุกคน มันไม่อร่อย อ้าวแล้วแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายจ้า ใส่ผงปรุงรสชูรสเข้าไปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะจ๊ะทุกคน ใส่เยอะผมร่วงนะจ๊ะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะผมร่วงอยู่แล้วนะปกติ ธรรมดาของคนอายุเยอะนะจ๊ะลูกจำหน้าได้นะจ๊ะ ตำต่อจ้า ตำไปตำมาครก หลบหายจากมุมกล้องนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ ป่นแห้งๆนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องไปหาผัก ในตู้เย็นด้วยนะคะว่ามีอะไรเหลือพอจะจิ้มได้มั่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่า มันอร่อยมากนะจ๊ะนะทุกคนอย่ามองข้ามอาหารเหลือๆในตู้เย็นนะคะ เอามาดัดแปลงทำเมนูอื่นๆได้นะคะอย่าทิ้งนะคะยุคนี้เป็นยุคประหยัดนะจ๊ะ นะอันนี้ผักพี่นานาก็มีแค่นี้นะคะมี ผักชีกับแตงกวานะไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่แล้วนะคะอันนี้ก็พอรับทานได้นะทุกคน นะ ก็อย่าหมิ่นนะอย่าหมิ่นกับข้าวบ้านๆนะจ๊ะทุกคนอันนี้อร่อยมากจริงๆนะคะ ลองทำดูนะคะทุกคนมีปลาอะไรก็ได้เอามาตำป่นนะคะ นี่ป่นแห้งๆนะพริกแห้ง เอ่อใช้พริกแห้งนะแล้วก็ กะปิย่างอะไรอย่างที่แจ้งไปนะก็คือให้แห้งที่สุดเลยนะคะ ก็ตำแล้วทานไม่หมดก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะจ๊ะ นะคะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องครัวนานานะคะ และถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ